สวัสดีค่ะ ยายจอย สิมาอุเครื่องในวันนี้พี่น้องมื้อนี้จะกินเครื่องใน เป็นหัวใจหมูเนาะค่ะเนาะ ยายจอยก็สิมาอุ ยายจอยจะเอาน้ำร้อนลวก นี่ น้ำร้อนน้ำร้อนลวกข้าวหมูออกก่อนเนาะค่ะเนาะนี่ ยามเราไปเฮ็ดมันจังบ่เป็นฟอง วันนี้ก็ไปเททิ้งแต่พี่น้องเอาน้ำไปเทออกไปเราก็มาตั้งน้ำให้เดือดเนาะ ใช้ข่าตะไคร้ลงไป ข่าตะไคร้แห้งนะพี่น้องนะ <laughs> นี่ ใส่ข่าตะไคร้ลงไป อุ้ย มันหยังเนาะบ่อนนี่จังซี่ อืม อืม แล้วหมูที่เฮาลวนไว้บัดนี้พี่น้องที่ยายจ้อยอันลวกไว้เนาะ เอาลงใส่บัดนี้ ยายจ้อยก็สิอูใส่ โหระพา ใส่ใบผักอีเลิศ น่ะ อืม อืม ยายจ้อยก็คั่วแห้งๆเลยเด้พี่น้องจ๋า เฮาไปลวกออกมาแล้วเฮาก็มาคั่วแห้งๆเลยบัดนี้เอาพริก เอาพริกหยวกใส่พี่น้อง พริกกันเผ็ดแน่บ่เผ็ดแน่ล่ะใส่พริกเผ็ดบ่ได้ ยายจ้อยก็ใส่ข่าตะไคร้ มันคั่วเพิ่นนี่พี่น้องเอ้ยคั่วเพิ่นให้แห้งบ่ละบัดนี้ คั่วจักหน่อยกันจะปรุงเนาะค่ะเนาะ คั่วเพิ่นโดนๆก่อน ยายจ้อยคั่วอันลวกมาแล้วมันก็สิแห้งๆแบบนี้เนาะค่ะเนาะ ลวกน้ำฟองน้ำหยังเพิ่นออกนะบัดเฮาก็จังมาคั่วแห้งๆบัดนี้ บัดเฮาก็จังมาปรุง บ้านเฮาเอิ้นอูอูอูเครื่องในเนาะค่ะเนาะ อืม อูแห้งๆไว้เลย อูแห้งๆเลย เพิ่นให้เพิ่นฟดอยู่นี่ล่ะ ให้จ้อยเสียแห้งๆตัวเครื่องในว่าอยากเห็นมีน้ำเนาะ ขัวแห้งแล้วยายจ้อยก็ใส่ใบบักกูด ใส่เบิดเลยใบบักกูด <laughs> อืม โอ้ มือซุนมือซุน ใส่ใบบักกูดเนาะค่ะเนาะอืมอืม อูเครื่องในพี่น้องอูแห้งๆอืม ยายจ้อยก็ใส่น้ำปลาแดก ใส่น้ำปลาร้า ใส่รสดี ผงปรุงรส ใส่ยายชู น้ำปลาว่าตัดตัดท่านได้ใส่พี่น้องมันสิเข้ม ขัวเพิ่นไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย ปัดสุดท้ายจังเอาอัน ผักอีเลิศมาใส่ ผักอีเลิศกับโหระพา ตอนนี้ขัวเพิ่นใส่ ข่าใส่ตะไคร้ใส่ใบบักกูดก่อนขัวให้จนเพิ่นแห้งหมดแล้วพี่น้อง แต่จ้อยมากินแห้งๆเนาะค่ะเนาะ ขันขัวเครื่องในเนาะอุเครื่องในเนี่ยยายจ้อยสิเฮ็ดแห้งๆก็บ่แห้งปานใดดอกก็แห้งมีน้ำแน่นิดหน่อยแต่ว่าบ่แม่นแห้งนั่นเนาะ นี่ อืม ใส่กระเทียมลงไปอีกพี่น้อง เท่งลงไปหอม ทุบกระเทียมลงไปอีกจักหน่อยก่อน อืม ยายจ้อยก็ใส่ข่าใส่ตะไคร้ใส่ใบมะกรูดใส่พริกแล้ว ทุบกระเทียมลงไปอีก ซีมึงก่อนพอดีไป อืม พอดีแล้ว ขัวไปอีกหน่อยขัวแห้งพี่น้องเอ้ย จ้อยลืมเอากระเทียมมาใส่แล้วจ้อยก็เลยทุบกระเทียมลงไปอีก อืม พี่น้องขัวเครื่องในหมู ขัวหัวใจหมูขัวไต ไตหมูเนาะหรือว่าเนียนอืม อืม อืม เฮาก็ลวกออกดีๆจังบ่เป็นฟองพี่น้องจังบ่ถือกลิ่น ลวกออกดีๆ คั่วแห้งๆบุละบาดนี่ บ่สุกง่ายเด้พี่น้องจ๋าปัจจุบันยายจอยจังสิใส่ผักอีเลิศกับโหระพาเนาะค่ะเนาะ อืม ยายจอยใส่โหระพา โหระพากับโหระพาแช่เย็นนะพี่น้อง <laughs> ทุกอย่างต้องแช่เย็นเนาะค่ะเนาะเพราะว่าหน้าหนาว ปลูกอยู่สวนแล้วบัดเฮาก็มาอัดฟิตไว้ นั่นน่ะเฮาก็มาใส่กับข้าว ใส่โหระพาลงไป มีแต่สมุนไพรล้วนๆพี่น้องเอ้ย พริกยายจอยบ่ตำใส่เนาะยายจอยเอาพริกอันนี้มาใส่ ใส่พริกบ้านเฮามันเผ็ดยายจอยกินบ่ได้พี่น้อง กระเพาะยายจอยกำลังสิโอเค ยายจอยก็เลยเบรกพริกอันนั้นไว้ก่อนเบรกพริกไทยไว้ก่อน ใส่ผักอีเลิศลงไป ผักอีเลิศลงไปแล้วก็คั่วเพิ่นอีก อืม โอ้ยหอมห่วยๆบัดนี้พี่น้องเอ้ย หอมโหระพากับผักอีเลิศบัดนี้ แต่กี้หอมข่าตะไคร้ใบบักกูด อืม เทงลงไปดอกเครื่องเทศนะ อืม ขึ้นฮอดบ้านเด้บัดนี้ถือกินผักอีเลิศแล้วบัดนี้ ขึ้นฮอดบ้านเฮาเด้บัดนี้พี่น้องเอ้ย อืม อืม เพิ่นเดือดก่อนบัดนี้ อืม พอดีแล้วพี่น้องแห้งแล้วหอมแล้ว สุกแล้วพี่น้องจ๋าพร้อมเสิร์ฟค่ะพร้อมเสิร์ฟนี่ อุเครื่องในหมูหัวใจหมูไตหมูเนาะค่ะเนาะ อืมบัด ใส่ถ้วยตัวบัดนี่พี่น้อง อืม ตักใส่ถ้วยเสิร์ฟถึงตัว แม่นบ่ล่ะบัดนี่ อืมกินผู้เดียวบักหลาย อืม ความหม้อเลยพี่น้องจ๋าความหม้อเลย อืม สมุนไพรล้วนๆสมุนไพรล้วนๆมีแต่สมุนไพรเลยพี่น้อง ขิงข่าตะไคร้ ใบบักกูดผักอีเลิศโหระพา อุเครื่องในหมูพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อมากินนำยายจ่อยบัดนี้นี่อีกเมนูหนึ่ง ขั่วแห้งๆอุแห้งๆพี่น้อง แซ่บๆนำกัน จากช่องอีสานฝรั่งแฟมิลี่ ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกกำลังใจคือเก่าล่ะพี่น้องจ๋าที่มีให้ยายจ่อยอีสานฝรั่งแฟมิลี่เนาะ มาเด้อบัดมากินนำกันพี่น้องจ๋าลงมือบัดนี้ รอข้าวสุกก็กินตัวบัดนี้พี่น้องเอ้ย มาเด้อค่ะมาเด้อสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ